ว้าว เซเว่นอีเลฟเว่น โอ้โห <laughs> แล้วมึงทำอะไรวะเนี่ย มึง <laughs> ผมไปซื้อของที่เซเว่นครับ แล้วคือมันมันคิดว่าเราขโมยของ เขาก็เลยเดินตามผมมาแล้ว <laughs> แล้วมึงยืน <laughs> ดูมึงยืนดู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  <laughs> โอ้ย ไอจอดรถที่ไม่ว่านะกูถามจริง แล้วไอจอดเรือที่มันมายังไงวะเนี่ย โอ้โห แล้วดูคันนี้ มึงจอดท่าอะไรของมึงวะเนี่ย โอ้โหมีเฮลิคอปเตอร์ ในเซเว่นนี่จะมีของขายนะครับต้องไปดูว่ามีอะไรขาย นะ โอ้ โอ้เยสมึงขายล้อนี่เลยเหรอมึงจะแบกออกจากเซเว่นยังไงวะเนี่ยฮะ โอ้โหนี่คือพนักงานนะครับมีการขายหน้าจอคอมด้วยคาแคนพอดี <laughs> เล่น <laughs> มึงทำอะไรของมึงเนี่ยอ่ะผมเอาอันนี้ครับอันหนึ่งครับ เอานี่ครับ ผมเอาอ่าแตงโมลูกหนึ่งครับ อืม อ้าวเอาลูกนึงอ้าวทำหน้าตาเฉย นี่มึงเป็นพนักงานไหมเนี่ยผมเอาอันนี้อันหนึ่งครับ <laughs> เอาอันนี้อันหนึ่งครับ เอาคนอันหนึ่งครับเดี๋ยวขอซื้อของต่อเฮ้ยตุ๊กตาตุ๊กตาลูกเทพ โอ้ขอเอาอ่าทีวีจอคอมด้วยครับแล้วก็เอาไอ้ที่นี่ไปไกลด้วยครับ <laughs> มึงเอาไอ้นี่ไปด้วยครับเอาไปเอออ่ะ โอ้ยทำไมแกไม่ตาย เอา หัวติดถัง <laughs> นี่มึงเอากระทั่งรถไฟมาจอดหน้าเซเว่นเนี่ยนะ โอ้โหมึงใช้อะไรคิดวะ นี่มึงขายแล้วเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่าง ว้าวเอาไป กูซื้ออันนี้เอาแล้วดึงออกมาไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห ไปกูนั่งรถกลับแล้ว ไปนั่งรถกลับคันนี้แหละซื้อของแล้วต้องยกกลับบ้านครับไป กลับบ้านเรา ไปก่อนนะเซเว่น โอ้โห เพิ่งจะรู้ว่ามันลึกขนาดนี้โอ้ เซเว่นมึงกระทั่งติดป้ายไว้ใต้น้ำ อ้าว